อากาศร้อน แอร์ไม่เย็น ร้อนจนจะเป็นบ้า ต้องนี่เลย โฟมล้างแอร์ Air Cleaning นวัตกรรมใหม่ที่เราคิดค้นขึ้น โฟมตัวนี้ใช้ได้ทั้งแอร์บ้านและแอร์รถยนต์ เดี๋ยวเราไปลองล้างแอร์บ้านกันให้ดู เริ่มเลย เพียงแค่เปิดฝาครอบออกและนำแผ่นกรองฝุ่นออกมา จากนั้นฉีดโฟม Air Cleaning เข้าไปที่แผงคอยล์เย็นได้เลย ตัวโฟมจะเข้าไปดันฝุ่นทำความสะอาดขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามแผงคอยล์เย็น ตัวโฟมมีสารสกัดช่วยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรีย และป้องกันกลิ่นเหม็นอับชื้น ไม่ต้องกังวลตัวโฟมไม่มีสารกัดกร่อน ไม่เป็นอันตรายต่อแผงคอยล์เย็นและการสูดดมอย่างแน่นอน หลังจากฉีดเสร็จแล้วทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ตัวโฟมจะละลายกลายเป็นน้ำไหลออกทางท่อน้ำทิ้งเองโดยไม่ต้องล้างน้ำตาม ตัวแผ่นกรองที่เอาออกมาจากแอร์สามารถใช้โฟมฉีดทำความสะอาดขจัดฝุ่นได้เลยทำให้แอร์หอมสดชื่นเข้าไปอีก หลังจากทิ้งไว้จนโฟมละลายหายไปหมดแล้ว ก็สามารถประกอบแอร์เปิดใช้งานได้ตามปกติ เพียงเท่านี้เราก็จะได้แอร์ที่สะอาดกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนใหม่ เรามาดูวิธีล้างแอร์รถกันบ้างดีกว่า วิธีใช้งานสอดหัวฉีดเข้าไปในบริเวณช่องแอร์ให้สุด และฉีดจนกว่าโฟมในช่องแอร์จะเอ่อล้นออกมา ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงหรือข้ามคืน ตัวโฟมจะเข้าไปทำความสะอาดขจัดสิ่งสกปรกและจะละลายลงท่อน้ำทิ้งเองใต้ท้องรถ หลังจากที่โฟมละลายหายไปหมดแล้ว สามารถเปิดใช้งานแอร์ได้ตามปกติเลย แอร์หอมสดชื่น